วันนี้เทลอนัทมี skin เข้ามาใหม่นะคะ เซตซีโนคอ skin นี้ก็จะเป็นตัวที่สองของเซตนี้นะคะ มีทั้งหมด สาม ตัว ก่อนจะไปกด skin ใหม่แนะนำให้มาเล่นกิจกรรมแลกโค้ดรับ skin มีเอฟเฟกต์ฟรีก่อนนะคะ เพราะว่ากิจกรรมนี้จะมีกล่องเมื่อเปิด สาม ช่องลุ้น skin เทลอนาทฟรี ในกล่องนี้ก็จะมีบัตรเช่า skin และ skin ถาวรพร้อมกับป้ายเกียรติยศ skin ใหม่เทลอนาทนะคะ เราก็ไปลองกดกันเลย ก็จะรับแต้มด้านขวามือที่เราทำกิจกรรมมาก่อนนะคะ แล้วก็มากดเปิดกัน สองครั้งก็ได้แล้ว แล้วเราก็ต้องไปเปิดกล่องก่อนนะคะ เพื่อลุ้น กล่องที่กดรับมาเมื่อกี้ก็จะเข้ามาในคลังเลยนะคะ กดเปิดใช้ ถาวรเถอะ ได้โปรด ก็ไม่ค่อยแปลกใจนะคะ เพราะว่า rate drop ออกยากมาก ส่วนมากก็จะได้เป็นบัตรเช่ากันหมด ก็จะได้บัตรเช่า หนึ่ง วันมาทั้งหมด สาม ชิ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมากดในกิจกรรมใหม่นะคะ ล่าส่วนลด skin ใหม่เทลอนาร์ก็จะมาพร้อมกับกรอบและท่าเต้น และในร้านค้าก็จะมีปุ่มกดด้วยนะคะ หกสิบเก้า ปอง สำหรับใครที่ต้องการเติมเกม RoV ขอแนะนำ Gas Top Up ถูก สะดวก คุ้ม ปลอดภัยไร้ refund ใช้เพียงแค่เลข Open ไอ ดี ในการเติม การันตีด้วยผู้ใช้กว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่น ๆ อีกมากมาย หากสนใจเติมเกม แอดไลน์ Gas Top Up มีแอดด้วยนะ หรือสามารถกดลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ค่ะ กิจกรรมก็หน้าตาแบบคุ้นเคยเลยนะคะ เป็นการสุ่มส่วนลด สาม ครั้ง ครั้งแรกใช้ หนึ่ง ปองค่ะ ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ขออะไรมากนะคะ ขอสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดี ครั้งต่อไปครั้งที่สองใช้ สาม ปอง ห้าสิบ ห้าสิบ ได้มา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กลัวครั้งที่สามมากทุกคน กลัวมันจะได้ สี่สิบห้า อย่างเงี้ย ถ้ามันออก ห้าเปอร์เซ็นต์ คือได้แค่ สี่สิบห้า นี่คือแบบเจ็บมาก ครั้งที่สามใช้ ห้า ปองนะคะ หกสิบ ก็ยังดี ได้มา ห้าสิบ นะคะ สำหรับคนอื่นอาจจะมองว่าเกลือนะคะ แต่สำหรับเราถือว่าประมาณนี้กำลังโอเคเลยค่ะ เพราะปกติเราจะได้ต่ำกว่า สี่สิบห้า ลงไป ก็ใช้ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบห้า ปองนะคะ สำหรับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กดยืนยัน skin ก็จะถูกส่งเข้าไปในจดหมายนะคะ กดรับเลย อืม หน้าสวยมาก
Request approval for rescue mission. I will go to Fang Bo and save every.
มีความโลกอนาคตสุดๆ พื้นหลังสวยมากค่ะ เข้ากับธีมมากเลยอะ เหมือนอุกกาบาตนี้มันจะเป็น คล้ายๆของ พื้นหลังของ Butterfly Evo ปะทุกคน ก็ได้กรอบมาด้วยนะคะ ค่อนข้างสวย แต่ว่าถ้าเต้นเนี่ยสิ ต้องกดรับจากตรงไหนเอ่ย ในร้านค้ามีไหม ไม่แน่ใจเลยอะทุกคน ถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนะ งั้นเราก็จะมากดปุ่มกันนะคะ ใช้ หกสิบเก้า ปอง ก็จะเป็นปุ่มของ skin เทลอนัท หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปดูหาท่าเต้นอีกรอบนะคะ ว่าอยู่ตรงไหน อ๋อทุกคน ท่าเต้นจะถูกส่งมาในตัวเลยนะคะ นี่เลย เป็นท่านี้เลย ท่าง้างธนู กรอบรูปและโมเดลตอนตั้งโปรไฟล์ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยมาก ชอบชุดอะทุกคน ที่มือถืออะไรสักอย่าง ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนโมเดล skin ตอนอยู่ในเกมจะเป็นยังไง ทุกคนรอชมได้ที่ท้ายคลิปนี้เลยนะ เราก็จะไปดูกิจกรรมอื่นต่อนะคะ เข้ามาที่หน้ารวมกิจกรรม กดรูปสมุดโน้ตประกาศเกม แล้วก็หาคำว่าศึกศักดิ์ศรีสี่ภาคค่ะ กิจกรรมนี้จะสิ้นสุดภายในวันที่แปดนะคะ สำหรับกิจกรรมนี้แนะนำให้เข้ามาทำทุกคนนะคะ เพราะว่าง่ายมาก ด้านขวามือบน ทุกคนจะเห็นภารกิจนะคะ ปุ่มสีส้ม เราก็ทำภารกิจแล้วก็กดรับนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาโหวตภาคที่เราชื่นชอบ ถ้าเราคิดว่าภาคไหนชนะ เราก็โหวตให้ภาคนั้นจะดีที่สุดนะคะ อย่างของเราเราก็จะดูที่แต้มนะคะ หมูหวานตอนนี้แต้มนำ เราก็จะโหวตให้หมูหวานหมดเลย ที่แนะนำให้โหวตภาคที่แต้มเยอะที่สุดก็เพราะว่า ภาคไหนที่ชนะ และเราโหวตเราก็จะได้รับหินเลื่อนขั้น Butterfly Evo ห้าสิบ ชิ้นไปเลยค่ะ แล้ววันนี้ก็มีอีกหนึ่งกล่อง skin พิเศษเข้ามานะคะ เป็นกล่อง skin หนึ่งปอง สามารถเข้าไปสุ่มได้ที่ร้านค้า ไอเทม ชื่อกล่อง skin พิเศษนะคะ ก็จะมี skin มาเกงก้า เพน ฟีนิก ทีริ แล้วก็ซานิสค่ะ แต่ค่อนข้างได้ยากอยู่นะคะ กล่องหนึ่งปอง แต่ถ้าใครมั่นใจดวงตัวเองก็ลองมาสุ่มกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาดูยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ฝากเอ็นดูช่องเราด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
Transcend the known dimensions. Expand the boundaries of theory. Truth silences the ignorant. Star Interceptor! Stars of humanity shine! The more transparent something is, the stars of humanity shine! Hope, traversing above the starlight. Star Interceptor! Let the stars of humanity shine!
First blood!
The universe doesn't care, but I do.
You have been defeated.